โอ้โห นั่น ไงไข่เยิ้มๆเลย
ต้องชิมให้หมด
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Food Day Channel กินเที่ยวทำอาหารร้องเพลง ไปด้วยกันกับเรานะคะ วันนี้อย่าลืมถ้าเข้ามาแล้วชื่นชอบกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามกันด้วยนะ วันนี้จะมีเมนูไข่พะโล้หมูสามชั้น ฉบับง่ายๆ วัตถุดิบอย่างแรกเลยก็คือ นี่เรามีหมูสามชั้นนะ หมูสามชั้น หนึ่งเส้นสวยๆเอาเลือกที่เป็นติดมันแทรกกันอย่างเงี้ยเส้นสวยๆนะแน่นๆ แล้วก็จะเป็นหมูหมักพริกไทยดำที่มีไว้แล้วก็กินไม่หมดก็เลยเอามารวมทำพะโล้วันนี้ด้วยนะ สามเกลอกระเทียมรากผักชีพริกไทยเราเตรียมมาเยอะๆหน่อยนะ จะได้โขลกหอมๆ ไข่ไก่5ฟอง ก็เลือกที่เปลือกหนาๆสีเข้มๆอย่างนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาต้มจะได้ไม่แตก เต้าหู้ขาวหรือเต้าหู้กระดานนะ เป็นแผ่นๆสี่เหลี่ยมอย่างนี้ก็เอามาหั่นเป็นลูกเต๋า1แผ่นก็จัดไปประมาณ9ชิ้น เดี๋ยวจะได้ทอดกันก่อนนะคะ ปัจจุบันนี้จะทำพะโล้ทั้งทีก็ง่ายๆเลย ไม่ต้องยุ่งยากด้วยรสดีเมนูพะโล้ค่ะ นี่เราก็ใช้เป็นเครื่องสำเร็จด้วยนะ เป็นเครื่องพะโล้สำเร็จรูปนะ 15 บาท ไปสั่งซื้อกันได้ที่ Shopee นะ ซื้อแบบยกแผงยกแพ็คไปเลย จะได้เก็บไว้ใช้ได้นานๆ แล้วก็ถูกประหยัดด้วยค่ะ เดี๋ยวจะลงลิงก์ Shopee เอาไว้ด้วยนะ ปรุงรสง่ายๆ ด้วยน้ำตาลปี๊บ แล้วก็ซีอิ๊วดำเพื่อเสริมสีนิดหน่อย แล้วก็มีเกลือน้ำปลาปรุงรสกันตามใจชอบเลยละกัน เดี๋ยวจะต้มไข่กันก่อน ต้มน้ำให้เดือดนะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปหน่อย ไข่จะได้ร่อนๆ ค่อยๆคอยคนหน่อยเพื่อให้ไข่ไปรวมตัวกันอยู่ตรงกลางนะ อย่าคนแรงนะเดี๋ยวแตก จับเวลาเลย5นาที6นาที เอาขึ้นได้เลย มาตูมเลยเนี่ย ชิมรสกันเลย เมื่อกี้ใส่ผงนี้ไปแค่ครึ่งซอง เพราะเราไม่ต้องการที่จะให้กลิ่นพะโล้เด่นมาก ตอนนี้รสชาติกำลังดีเลยค่ะ หวานเค็มกำลังดี เพราะว่าในเครื่องปรุงเมื่อกี้ก็ เขาก็มีรสชาติของเขาอยู่แล้วด้วยเนาะ แบบสำเร็จรูปนะ รสดี สั่งซื้อกันได้ที่ Shopee เลยนะคะ ถ้าไม่อยากไปซื้อที่ไหน Shopee ง่ายๆ เราจะไม่ใส่ไข่ลงไปต้มนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแข็ง ตอนนี้ก็เคี่ยวไปประมาณ 40 นาทีแล้ว เดี๋ยวเราจะปิดแก๊สก่อน จุ่มลงไปเลย จุ่มลงไปแช่ ต้มแบบยางมะตูมเลยนะ ลงให้พอได้สีหรือไม่ ใครจะเอาไปแช่กับน้ำซีอิ๊วดำก็ได้นะต่างหาก มันก็จะได้สีสวยละ แล้วค่อยเอามาต้มกันอีกทีนึง เนี่ย20 นาทีก็สีก็จะประมาณนี้ สีเริ่ม ย้อมไข่ได้ นิดหน่อยกำลังสวย นะคะ ถ้ายิ่งแช่นานหรือน้ำซุป น้ำพะโล้เนี่ยดำกว่านี้ สีไข่ก็จะเข้มกว่านี้ นะคะ ตามสไตล์ครัวใครครัวมันนะ เนี่ย หรือถ้าต้องการให้สีเข้มกว่านี้ก็เอาออกมาแช่ในน้ำซีอิ๊วดำ แยกออกมาต่างหากอีก เอาไปแช่ไว้ก่อน เพราะตอนนี้เราต้องการที่จะเคี่ยว น้ำพะโล้ของเราต่อแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เปิดเตาเลย เปิดเตาเคี่ยวน้ำพะโล้ เคี่ยวกันมาเป็นชั่วโมงแล้วนะเนี่ย น้ำก็งวดลง เข้มข้น น้ำก็จะข้นหน่อยเพราะว่าเราโขลกสามเกลอไปเยอะเลย ไม่ได้ผูกไว้ในผ้าขาว น้ำก็จะไม่ใส แต่เราชอบกินค่ะ เราอยากกินด้วย นี่ เดี๋ยวพอน้ำเดือดเสร็จแล้วก็จะใส่ไข่ต้มที่เราแช่ไว้ให้ได้สีอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ปิดไฟ ดูสีไข่ ยังเด้งอยู่เลย ข้างในยังดึงๆอยู่เลยค่ะ ไข่นิ่ม โรยผักชีกันหน่อย นี่ โอเค เรียบร้อยแล้วสำหรับไข่พะโล้นะคะ กว่าจะเสร็จก็นานเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่าทำง่าย มันจะช้าในการที่เราจะต้องมานั่งเคี่ยวเนี่ยแหละ โอเค ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่ง กด Subscribe กันด้วยนะ แล้วเดี๋ยวรอให้พ่อบ้านมาชิมค่ะ ไหนนิดนึง นิดนึง ให้เห็น ให้เห็น โอ้โห นั่น ไงไข่เยิ้มๆเลย แล้วเดี๋ยวลองกินไข่ดูนะ
ได้
เคี่ยวจนเปื่อยเลยยามเย็นเนี่ยพะโล้
เมนูนี้ทำง่ายป่ะ
ทำง่ายมาก เสียเวลานานตอนเคี่ยว
อืมเพื่อให้หมูสามชั้นของเรามันนิ่มใช่ไหม
ใช่
อ่า เชิญชิมกันเลยดีกว่า
โอ้ย วันนี้ดีใจกับไข่มากเลยอะ
ต้มไข่ได้แล้วใช่ป่ะ
ใช่
อร่อยนะแม่เนอะ เห็นไหม อร่อยไม่หวานมากชอบแบบเนี้ย
ดีไหมไม่หวานมากแล้ว
ดีแล้วสีเป็นแบบมันเหมือนดูมันดูพะโล้ไม่หลอกอ่ะ
เครื่องอะ
เคยเห็นพะโล้หลอกป่ะ
ทำไมอะ
เป็นน้ำสีน้ำตาลอ่ะ
แล้วข้างในเป็นไง
ไม่มันก็เป็นน้ำสีน้ำตาลหวานๆอันเนี้ย
เป็นแต่ซีอิ๊วดำอะ
เออเขาว่า น้ำพะโล้น่าจะเป็นสีเนี้ย ไข่ ยางมะตูม อืม อย่างนี้ดีนะ
ฉีกกดความคอแห้งความฝืดคอฮะ
ถูกต้อง แต่ก่อนนะเป็นมาเด็กๆเลยจำได้เราต้องเอาไข่แดงไปละลายน้ำก่อนไม่งั้นกินไม่ได้แน่น
เอ้ยแน่น
จุกอก
<laughs> จริงนะ
จริงเอ้ยแต่ถ้าเกิดเป็นไข่ยางมะตูมเข้ากันเลย
นุ่มไหม
ดี
มันจะเสียเวลาแยกกันหน่อยเว้ยเยี่ยมปะ
เยี่ยม แล้วไข่ยางมะตูมอ่ะ เพราะว่าเข้ากับน้ำพะโล้มากด้วย
เนาะ
ฉีกกฎ ฉีกกฎความจุกอกของไข่แดงออกไป
<laughs>
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เหมือนแผ่นกระตุกอ่ะ
ย้ำอยู่ขนาดนี้
ย้ำอยู่อย่างนั้น และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยเพื่อติดตามดูกันว่าอาทิตย์หน้ามีเมนูอะไรเด็ดๆอร่อยๆทำง่ายๆได้ที่บ้าน
<laughs> ได้ อืม ใช่เพราะช่วงนี้อยู่บ้านด้วยไง
ใช่
ไม่ได้ไปเที่ยว
ตามแบบฉบับของ Food Day กันเลย
โอเค
ติดตามกันด้วยครับขอบคุณที่สนับสนุนครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ